มีผลลัพธ์นะคะที่ช่วยในเรื่อง whitening เนี่ยมากกว่า Alpha Arbutin ถึง สิบ เท่า สิบ เท่า เสียงตอบรับนะคะจากลูกค้ามากมายที่ได้ใช้ Le Oxi Whitening Serum ได้รู้สึกว่าทำไมใช้ Le Oxi แล้วฝ้ากระจุดด่างดำนะคะถึงรู้สึกว่าจางลงไวขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยแลดูกระจ่างใสขึ้นนะคะโดยที่แบบได้อิงจากหน้าสดของตัวเองเหตุผลนั้นเพราะอะไรนะคะเพราะว่าใน Le Oxi Whitening Serum ของเรานะคะมีสารสกัดที่แบรนด์ Rosegold เนี่ยเป็นเจ้าแรกและก็เจ้าเดียวนะคะที่ถือครองนะคะก็คือสารสกัด White Garcinia นั่นเองนะคะซึ่งสารสกัด White Garcinia เนี่ยแน่นอนว่าหลายคนอาจจะเพิ่งคุ้นหูนะคะจากการที่ Rosegold ได้ออกมาโปรโมทในเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่ายังไม่มีที่ไหนนะคะได้ทำและแบรนด์ Rosegold เนี่ยได้ถือเป็น Exclusive เจ้าเดียวในเมืองไทยและได้นำมาใช้ในเซรั่มของเรานั่นเองนะคะซึ่งตัว White Garcinia เนี่ยเป็นตัวสารสกัดสำคัญเลยนะคะที่เรียกได้ว่าปกติเนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ Alpha Arbutin นะคะซึ่งเป็นสาร whitening อย่างหนึ่งนะคะที่เขานำมาใช้กันนะคะสำหรับเซรั่มนะคะที่จะช่วยในเรื่องของ whitening นะคะแต่สำหรับ White Garcinia เนี่ยเป็นเหนือกว่านั้นเพราะ White Garcinia จากผลงานวิจัยต่างๆแล้วนะคะก็คือมีผลลัพธ์นะคะที่ช่วยในเรื่อง whitening เนี่ยมากกว่า Alpha Arbutin ถึง สิบ เท่า สิบ เท่า นี่ถึงเป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้แบรนด์ Rosegold อยากที่จะได้สิ่งนี้มามากและยอมมากๆนะคะที่จะเสียทุนเพิ่มนะคะหรือว่าลงทุนเพิ่มกับสารสกัดตัวนี้เข้ามามากๆเลยนะคะซึ่ง White Garcinia นะคะยังถูกพูดถึงด้วยนะคะว่าเป็น super whitening agent ด้วยซึ่งเหนือยิ่งกว่าคำว่า whitening ทั่วไปเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่ลูกค้าทุกคนใครที่ได้ลอง Le Oxi Whitening Serum แล้วจะสังเกตผิวตัวเองนะคะจะได้รับรู้ว่าฝ้ากระจุดด่างดำที่ปกติแล้วเนี่ยจะหายช้ามากๆเลือนลางช้ามากๆนะคะแล้วก็เป็นปัญหาที่เป็นปัญหาเฉพาะจุดที่แก้ยากมากๆแต่ Le Oxi นะคะได้เข้ามาช่วยในเรื่องนี้ได้อย่างตรงจุดเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ลองนะคะอย่าลืมไปลองนะคะ
สาเหตุที่แท้จริงนะที่ทำให้เราแก่ไวหน้าแก่ไวผิวแก่กว่าวัยนะครับผิวหมองคล้ำมีริ้วรอยเกิดง่ายและผิวแห้งกร้านนะฮะซึ่งเป็นสาเหตุที่คนทั่วไปไม่ค่อยมีใครรู้และรู้สึกว่ามันน่าจะเกิดจากสาเหตุอื่นซึ่งที่จริงแล้วนะฮะมันเกิดจากสาเหตุนี้นั่นเองนะก็คือผิวของเราครับกำลังขาดออกซิเจนนั่นเองครับออกซิเจนเป็นพื้นฐานของทุกเรื่องเพราะออกซิเจนนะเป็นส่วนประกอบสำคัญของน้ำแล้วชีวิตของเรานะครับก็ขาดน้ำไม่ได้เราลองคิดดูนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยขาดการดื่มน้ำได้แค่เพียงแค่สองวันเราก็เสียชีวิตแล้วนะครับหรือว่าวันนี้นะฮะเราลองบีบคอใช่ไหมฮะขาดอากาศหายใจขาดออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงในร่างกายภายใน เพียงไม่กี่อึดใจเราก็เสียชีวิตเช่นเดียวกัน และวันนี้ครับผิวของเรานะครับที่ต้องการความชุ่มชื้น ผิวของเราที่ต้องการการหายใจ ผิวของเราที่ต้องการออกซิเจน แต่กลับขาดออกซิเจนขึ้นเรื่อยๆ เพราะยิ่งอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นการผลิตออกซิเจน หรือการสังเคราะห์ออกซิเจนเนี่ยมันจะยิ่งน้อยลงน้อยลงน้อยลงการสังเคราะห์หรือผลิตคอลลาเจนก็จะยิ่งน้อยลงน้อยลงน้อยลง เพราะฉะนั้นนะครับถ้าวันนี้เราคอยเติมออกซิเจนเข้าผิวอยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้ผิวของเรานะครับชุ่มชื้นมากขึ้น อนุมูลอิสระต่างๆ ก็จะเกิดช้าลงนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าผิวก็จะแลดูอ่อนกว่าวัยนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกว่าต้นตอของปัญหาผิวต่างๆที่พูดมาเมื่อกี้นี้ นั่นก็คือออกซิเจน และวันนี้ทุกท่านครับ Le Oxi Whitening Serum นะครับมีสารสกัดพิเศษก็คือ Oxy Skin ซึ่งเป็นเซรั่มนะครับที่ผลิตทุกกระบวนการมาจากประเทศฝรั่งเศส ประเทศที่ขึ้นชื่อเบอร์หนึ่งนะฮะเรื่องเกี่ยวกับเซรั่มแล้ววันนี้เรานำเข้ามาในประเทศไทยนะครับขายให้กับคนไทยเพียงราคาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ต้องไปจ่ายแพงนะครับ สามพัน สี่พัน ห้าพัน เพื่อที่จะได้ใช้นะครับเซรั่มสุดพรีเมียมจากประเทศฝรั่งเศส แต่วันนี้นะครับคุณเพียงแค่จ่าย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้ใช้นะฮะ Le Oxi Whitening Serum Made in France และสามารถใช้ได้นานมากกว่า สอง เดือนเลยนะฮะ และวันนี้ต้องบอกว่า Le Oxi Whitening Serum นะครับตอนนี้จำนวนจำกัดมากขายดีทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าไม่รู้ในขณะที่ทุกคนกำลังดูคลิปนี้อยู่ ไม่รู้นะครับว่าตอนนี้โซเอาหรือยัง หรือกำลังจะโซเอาหรือยังนะครับต้องตามหาจริงๆครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะถามคนที่โพสต์คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ